คลัสเตอร์ใหม่ๆ ที่เข้ามาเนี่ย หรือเดลต้าพลัสที่เข้ามาเนี่ย ไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวนะครับ ที่บินเข้ามาภูเก็ต แต่มาจากพวกเห็นแก่ตัวเนี่ย ประเทศไทยจะแย่หมดครับ เราจะไม่ฟื้นเพราะความเห็นแก่ตัวของคนพวกนี้ เห็นแก่ตัวในระยะสั้น แต่ตายกันระยะยาวจะเอากันยังไง สวัสดีครับ อันนี้อยากฝากข่าวให้คนไทยทุกคนนะครับ แล้วสำหรับพวกคนไทยที่กำลังเห็นแก่ตัวอยู่ ไม่รักคนไทยด้วยกันนะครับ พวกนี้คือใครครับ พวกที่มีอำนาจตรงชายแดนประเทศชาติ เพราะข่าวที่ผมได้มาเมื่อเช้าเนี่ย <coughs> คลัสเตอร์ใหม่ๆ ที่เข้ามาเนี่ย หรือเดลต้าพลัสที่เข้ามาเนี่ย ไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวนะครับ ที่บินเข้ามาภูเก็ต หรือกำลังจะบินเข้ามาประเทศไทยวันที่ 1 นี้ แต่มาจากพวกเห็นแก่ตัวเนี่ย พวกไม่รักชาติ พวกมองว่าเงิน 3,000 5,000 บาทเนี่ย เพื่อจะลักลอบคนพม่า คนชายแดนเข้ามาประเทศไทยเนี่ย มันมีความหมายต่อชีวิตของพวกเรา ตำรวจครับ ทหารครับ คุณรู้เหรอครับว่าใครทำสิ่งพวกนี้ เพราะถ้าเขาไม่ได้อำนวยความสะดวกจากคนของคุณเองอะนะ เขาทำไม่ได้ อย่ามาบอกผมว่าเราปิดชายแดนไม่ได้ ไม่จริงครับ เราปิดได้ ถ้าตำรวจกับทหารตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง และไม่ยอมให้พวกเห็นแก่ตัวเนี่ย เห็นแก่เงิน เห็นแก่ช่วงสั้นเนี่ย และจะทำลายประเทศชาติเนี่ย ด้วยการนำแรงงานเข้ามานะครับ ด้วยการผิดกฎหมายเนี่ย ประเทศไทยจะแย่หมดครับ เราจะไม่ฟื้นเพราะความเห็นแก่ตัวของคนพวกนี้ งั้นต้องฝากนะครับ ถึงบริษัทเอง ถึงโรงแรมเอง ถึงร้านอาหารเอง คุณรู้ใช่ไหมครับ การที่คุณจ้างคนพวกเนี้ยที่นำโรคโควิดจากพม่า จากลาว จากชายแดนเราเข้ามาเนี่ย มันอันตรายสำหรับธุรกิจคุณในระยะยาวนะ เห็นแก่ตัวในระยะสั้นเนี่ย แต่ตายกันระยะยาวจะเอากันยังไง ผมไม่ได้กีดกันชาวพม่านะครับ ผมไม่ได้กีดกันคนที่ต้องมาทำมาหากินในประเทศไทยนะ แต่มีวิธีที่เข้ามาถูกต้องนะครับ ไม่ใช่แอบกันเข้ามาโดยที่ไม่มีเทสอะไรเลย รัฐบาลครับ ประเทศไทยจะแตก ประเทศไทยจะลำบาก คนไทยจะเหนื่อย ก็เพราะว่าคุณปล่อยให้คนที่ทำผิด เพื่อเงินไม่เท่าไหร่ มาทำร้ายทุกคนที่อยากสร้างอนาคตให้กับประเทศชาติ นี่เป็นไครซิสที่แรงมาก ถ้าเราไม่หยุดนะครับ โควิดที่ชายแดนเรา หยุดอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ หยุดอย่างอื่นไม่ได้เลย ช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกันหน่อยครับ